ปวดบิดแล้วท้าตรงนี้เลยว่าไม่มียาถ่ายลูกค้าจ๋าหนึ่งกระสอบแบบนี้เรามีให้ถึงห้าสิบซองลูกค้าสามารถทานได้ถึงห้าสิบวันสารสกัดจัดเต็มสามารถตรวจสอบได้เลยเป็นพรีไบโอติกที่ดีของลำไส้เพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีของลำไส้ขับของเสียเคลียร์ลำไส้พาบอกเลยนะว่าพี่ๆคนไหนที่กินครบหนึ่งกระสอบแบบนี้ถ้าพี่เอวนะคะหนาๆพี่จะกลับมาเหลือเอวแบบนี้เลยอันนี้ยี่สิบสามนะลูกค้าจากยี่สิบหกลงไปสามนิ้วในหนึ่งกระสอบเท่านั้นในหนึ่งกระสอบเท่านั้นนะคะวิธีการทานนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับคนธาตุอ่อนลูกค้าชงวันละหนึ่งซองได้เลยถ้าใครธาตุหนักแนะนำให้ทาน สองถึงสาม ซองนะคะสูตรนี้ไม่มีปวดบิดนะลูกค้าจะเป็นสูตรที่ทำมาสำหรับคนที่ ลองสูตรอื่นแล้วรู้สึกปวดบิดทรมานหรือถ่ายแล้วถ่ายเหมือนคนท้องเสียตัวนี้จะทำให้อุจจาระนิ่มนะคะแล้วจะเคลียร์ลำไส้และที่สำคัญมันจะเป็นตัวที่ช่วยลดพุงหมาน้อยใครได้เจอไฟเบอร์ส้มแล้วยังไม่สั่งซื้อนะพาบอกเลยว่าพี่พลาดโอกาสนี้มากๆเพราะว่าตัวนี้น้องจะรู้ว่าเดือนหนึ่งอ่ะเราจะได้ขายกันเต็มที่คือสองอาทิตย์อีกสองอาทิตย์ของขาดผลิตไม่ทันขายดีจริงๆแล้วดูรีวิวได้เลยว่าใครเคยทานตัวนี้ต้องรีวิวเลยว่าหนึ่งรสชาติอร่อยสองกินง่ายสามกินแล้วพุงมันยุบจริงๆลูกค้าจ๋า